ไลฟ์แล้ว สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวยงามมากเลยเพื่อนเรานะฮะ
แล้วมาจากไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอทำใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
เอาเอาไหมล่ะเอาเอาสักตัวไหม
มีมากอดจากข้างหลังแล้ว เอฟ ซี น้องใจ
มันใหญ่ไปหนูไม่มีตังค์เลี้ยงมันหรอกนะ มันได้กิน
อ๋อ อวยพรอวยพรให้ให้เพชรอวยพรให้เพชรสยามหน่อยนะคะเร็วเร็วคอมเมนต์อวยพรหน่อยเร็ว
อ่ะอีกสักหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวเราจะ ฮะฮะ
คอมเมนต์คอมเมนต์อวยพรให้เพชรสยามหน่อยนะคะ
โอเคครับผม
อ่าเอาดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
เอลดีสายไว้เอลดีสายไว้ล่ะ
What's the T ฉันเป็นโลคีเทโซดามิกมากับดีกรีไปในโชว์พีดรีมแฟนตาซีแดนอยู่กับทีแค่ L จะไป E R M A P มี ดับเบิล B เทิร์นอยู่ในคลับยืนหนึ่งในปัตตภีแวกจุดนี้มีแต่ปาร์ตี้ดองดองโผล่ออกไปเทศนาย D L A B แบโยกไปกับพี่ B K K ฉีกทุกทฤษฎีรูดสินแน่บีเข้ากับทีปลุกความเซ็กซี่ตอนเธอ
แล้วกันนะครับพี่
ครับก็เดี๋ยวขอเข้าสู่พิธีการสักครู่นะครับ
ครับผม
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาร่วม ร้องเพลงนะครับ
พี่พึ่ง
วันเกิดให้กับ เพชรสยามนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดข้อความไหนที่แบบอวยพรเพชรสยามถูกใจเดี๋ยวพี่พี่แคทเขาก็จะมีทองคำหนักร้อยบาทให้นะคะ หยอกหยอก
ก็อวยพรให้ทั้งผู้ใหญ่แคทนะครับก็ถือว่าวันนี้
ซูมออกไหมซูมออกซูมออก
ทำบุญฟาร์มไปด้วยแล้วก็เพชรสยามไปด้วยนะครับ ก็ เอาก่อนอ่ะก็เอานะครับก็
ต้องไฟต้องเปิดตรงโน้นนะคะพี่พี่แป๊ะค่ะ
เปิดงานนะครับท่านสจเปียกนะครับเป็น
พี่แป๊ะค่ะไฟต้องเปิดใกล้ๆตรงโน้น
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของ
ค่ะ
ผู้ใหญ่แคทนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านสจเปียกกล่าว อวยพรนะครับกล่าวอวยพรเปิดงานให้กับ งานในวันนี้นะครับผม
อวยพรให้เพชรสยามหน่อยนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีกับพี่น้องพ้องเพื่อน ที่คนรักควายครับขอเสียงปรบมือให้คนรักควายหน่อยฮะ
เงยขึ้นหน่อยค่ะเงย
ครับผมสจเปียกครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีเป็นอาของผู้ใหญ่แคท
สูง
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ วันนี้เป็นสองวาระครับหนึ่งวาระแรกก็ ครบสามขวบของเพชรสยาม และวาระวาระที่สองก็ได้ ให้งบประมาณของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีจัดงานพรุ่งนี้ประกวดควายไทย
เยอะเยอะ โอเคโอเค
ของอุทัยธานีครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านนิดนึงที่เดินทางมาเสียสละมานะครับผมตัวแทนของ จังหวัดอุทัยธานีขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ของผู้ใหญ่แคท ที่เสียสละเอาควาย มาจังหวัดอุทัยธานีครับเมื่อก่อนเขาบอกเรียกไอ้ควายนี่โกรธตายเลยแต่วันนี้ถ้าเรียกไอ้ควายกูชอบ ใช่ไหมฮะเพชรสยามมั่งอะไรนะช้างอุดร ไอ้บิ๊กอย่างเงี้ยแก้วฟ้า
สว่าง ต้องไปใกล้ป่ะต้องไปใกล้ๆ
ขอให้เรียกกูกูชอบมากเลย
ไปอยู่ใกล้ๆตรงโน้นแล้วเงยขึ้น
ฟ้าประธานหมาเปล่าฟ้าประธานนะ
พี่มอง
ครับครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ สามขวบของเจ้าเพชรสยาม ก็ขอให้
โทษนะคะ
ฟาร์มของผู้ใหญ่แคท และเจ้าเพชรสยามอันนี้มีแต่ความรุ่งเรืองคิดนึกสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะต้องขอบคุณผู้ใหญ่แคท ที่เป็นนำร่องของจังหวัดอุทัยธานี ที่ทุกท่านรู้จักผู้ใหญ่แคทและแล้วรู้จักควายไทยนะฮะนี่มีควายมันก็ทิ้งมันก็ดูแล้ว ครับขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกัน
ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาหน้าเวทีครับหน้าเวที
อ่า จะให้ควายเป่าหรือจะให้ผู้ใหญ่แคทเป่า
ผู้ใหญ่แคทเป็นตัวแทนเป่าแล้วกัน
อ้าว อ้าวไม่รู้ว่าสูงขึ้นหรือต่ำลงประธานสภา
เอาละครับ
Happy Birthday แต่คน
ด้านข้างด้านข้างนะครับ
วันนี้ Happy Birthday ให้ควายกันแล้วเอา
ด้านข้างเรียนเชิญมาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยจะได้ถ่ายรูปร่วมกันครับ
ออกสวิตทางเลยเว้ย อ้าว
เรียนเชิญข้างๆหน่อยนะครับเอ้า
one two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอ้า เอ้า เดี๋ยวก่อนนะครับอ่าท่านสตออวยพรอีกสักครั้งอ่าครับผม
ก็ ในวาระ ของเพชรสยามครบสามขวบวันนี้
ครับ
ก็ขอให้ผู้ใหญ่แคทจงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอโทษครับปกติผมแฮปแต่คนครับ วันนี้ครั้งแรกในชีวิตครับขอแฮปควายดังๆหน่อย เอ้า เอาแคทเป่าควายหน่อยเอ้ย
พี่
ใช่
พี่เก่งซูม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ระวังเพชรสยามตื่นนะครับ
ครับก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แคทกล่าวอะไรกล่าวขอบคุณให้กับแขกผู้มีเกียรติอ่าครับผม
อ่ะ อ่ะผู้ใหญ่แคท กล่าวขอบคุณ ทุกคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีเป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับโอเค
ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ขอบคุณนะเปียกขอบคุณเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัด
เดี๋ยวข้อ ข้อความไหนโดนเดี๋ยว
หลายๆที่ผมไม่ต้องเอ่ยแล้วกันนะมันเยอะไปหมดเลยตอนนี้
ข้อความไหนโดนเดี๋ยวขออ่านขออ่านคอมเมนต์
ใครอะ
คอมเมนต์เด้งยังเนี่
จะให้เอ่ยใครเอ่ย
ยยังไม่มีเลยอ่ะ
เอ่ยไม่หมดแล้ว
เอ่ยไม่หมดคือพูดพูดถึงทุกคนที่ที่มาเนี่ยคือมีทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนเออ ถึงเวลาให้ผู้ใหญ่แคทไปใช้หนี้แล้วกันนะ
ไปดูจ้าไปดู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 ไลฟ์ดูไลฟ์ซูมไปที่
คือ พูดถึงพูดถึงมันมัน
ซูมโน่นซูมนี่ซูม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าคือบางครั้งเหมือน
มีจงมีจอด้วยนะจ๊ะไปดู
เราคิดว่า ที่มา
เห็นไหมมีจงมีจอมีจงมีจอ
ในงานผมวันนี้ถือว่าเป็นมิตรภาพเลยกัน มิตรภาพ คือคนที่มา
ได้ยินไหมคะมีจงมีจอ
ไม่ร้องไม่ร้อง
คือ พี่แคทอะแกขยันทำแกขยันทำ
คือถือว่าที่มาในงานนี้คือถือว่าพี่น้องผมหมดเลยกันนะครับ
เอ่อคอนเทนต์
พี่น้องมาเพื่อน
แกชอบ
พี่น้องพ้องเพื่อนถือว่ามิตรภาพ
คราวนี้เขาแกก็จะก็จะมีแบบ
ถือว่ามิตรภาพมีมีตั้งแต่มันมันมันไม่ต้องเอ่ยจังหวัดเลยนะอาเปียกนะ
คนที่แบบ มาถ่ายแกเยอะนิดนึงกับเพชรสยาม
คือมาทั่วไปหมดเลยถือว่า ทุกคนที่มาในงานนี้ผมขอขอบคุณมากๆครับรักทุกคนครับ
ใช่ไหม ไปดูดิ อยากสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวรอก่อน
ครับงบประมาณปีนี้ก็
รอรอเขาเป่าเค้กเสร็จก่อน
ผมเป็นประธานสภา
ซูมพี่พี่
อนุมัติเองครับ
พี่ต้องเกมปุ๊บหันไปเลยเออซูม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอและประชุมสภาผ่าน
อ้าว ยก ยกสูงเลยแล้วก็
ให้งบประมาณปีนี้เป็นของนายกองค์
อย่าไม่ต้องเกรงพี่ซูมเลยซูม
เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีครับพรุ่งนี้ไปดูเวทีครับไปดูสนามที่ประกวดการแข่งขันครับไม่อายใครครับ
เออ ซูมเออกดซูม อ่า ซูมเลยซูม
ขอเสียงตบมือให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีหน่อยครับ
ครับ
พี่มันทำไมมันหล่อทำไมมันหล่อเอาบอกบอก เขาเรียกว่าอะไรอะต้นตระกูลหน่อยได้ไหมคะ
ต้นตระกูลคือ
ต้นตระกูล
ต้องอ้างถึงต้นตระกูลเลยเหรอพี่
เขาหล่อเนาะ อ้างถึงแล้วเขาเป็นเป็นลูกเต้าหล่อใครอ่ะพี่ทำไมเขาหล่ออ่ะ
เพชรสยามเป็นเป็นเป็นลูกของลุงเพชรครับ เป็นลูกลุงเพชรบ้านลุงติ๊กควายไทยนะ
อ๋อ กับแม่แม่ไหน
กับแม่บุญมาก ตอนนี้คือวันนี้คือก็ถือว่า เราก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ เวอร์เวิงต้องจัดงานวันเกิดให้ควายจริงๆคือความเป็นจริงความประสงค์ผมคือ
อ๋อไม่ค่อยเวอร์ไม่
ไม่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 
ไม่เวอร์ไม่เวอร์
ไอ้นะ
ไม่ค่อย อ๋ออ๋อโอเคอันนั้นตัวนั้นไม่ค่อยได้ยินต้องสองตัวต้อง
อ่า คือคือ
โอเคโอเค
สองตัว
เออไม่ได้เวอร์แต่ว่าจัดงานวันเกิดใหญ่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 กว่าคนนะ
ไม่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 ขออนุญาตขออนุญาต คือคือจริงๆเนี่ยคือเรื่องเรื่องจัดงานเนี้ยอ่ะปู่เข้ามาคือ
กลางแล้วกัน
เรื่องเรื่องจัดงานวันเกิดเนี่ยคือจริงๆมันมันเป็นถือว่าเพชรสยามเนี่ยครบรอบครบรอบสามขวบ เราก็เลยจัดแบบว่าให้ประเพณีชาวบ้าน พี่น้องชาวอุทัยเราได้ดูว่า พิธีการสู่ขวัญเป็นยังไงนะวันนี้วันนี้เพื่อช่วงวันนายกมาไม่ทัน
อืม
มันมีการสู่ขวัญควาย
ทำไมอ่ะทำไมต้องสู่ขวัญนะคะนี่คือเป็นประเพณีที่มีมานานแล้วเหรอคะ
อ่าประเพณีสู่ขวัญเป็นยังไง
ถามผมตรงๆเลยใช่ไหม
เอากูก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
หนูรู้
<laughs> สู่ขวัญสู่ขวัญก็คือถือเป็นแบบว่า มันเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นโบราณมานานแล้วเรื่องแบบว่าเรียกขวัญควายแบบว่า
อ๋อมีที่มาที่ไป
ให้แบบว่าทำมาค้าขึ้นการงานเจริญรุ่งเรืองในความคิดผมนะ
อ่า อ่า
แกเล่นของ
เล่นของถูกต้องครับ
ขายขายน้ำเชื่อได้เยอะๆอ่ะฮะ
ขายน้ำเชื่อได้เยอะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะลูกชายลูกชาย
<laughs> ลูกชายลูกชาย
ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่จริงๆแล้วก็จังหวะสู่ขวัญด้วย
อ่า
ก็เลยแบบว่าเพื่อนๆพี่น้องมาประกวดควาย
อ่า
งามที่จังหวัดอุทัยธานีเราถือโอกาสแบบว่าดูแลพี่น้องพี่น้องบ้านเราเลย พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน
อ๋อ
ก็ถือว่าได้มาสังสรรค์
อ่าไหนๆก็มาประกวดด้วย
ไหนๆไหนๆก็มาอุทัยแล้วไหนๆก็มาอุทัยบ้านผมแล้ว
อ่า
มามานั่งกินข้าวมาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันประมาณนี้ครับ
ดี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  ดี
ประมาณนี้ครับ
อืม
พรุ่งนี้ประกวดที่ไหนอะยังไม่รู้เลย
พรุ่งนี้ประกวดประกวดที่เขื่อน
พวกนี้
วังร่มเกล้าจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สี่นะ
สี่
วันที่สี่เป็นเป็นเป็นควาย ควายภายในจังหวัด
อ๋อ
หรือควายลุ่มน้ำสะแกกังแต่วันที่ห้าเนี่ยเป็นควาย
อืม
ควายงาม
รุ่นทั่วไป
เป็นควายรุ่นทั่วไปที่แบบว่า
โอเพน
open open ทั่วประเทศคุณได้สามารถลง ไปแข่งชิงชัยได้หมดเลยนี่
อืม
ประมาณนี้นิรนีส่งเข้าประกวดกี่ตัวครับขออนุญาตครับ
สองตัวครับ
โอเค
รวม รวมรวมทั้งหนูด้วยนะคะโอ้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์พี่แคทเนี่ยห้านาทีไม่พอหรอก ก็เลยแบบเอ้ยพี่แคทเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเราเราเกรงใจคนอื่นให้คนอื่นเขาได้ฟังเพลงดีไหมพี่แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเมาส์ตรงโน้นต่อ
โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ้ยพี่อย่าเพิ่งขอบคุณไม่เราไปต่ออยู่แล้ว
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมตามไป
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยต่อไปคุยต่อไปไปสัมภาษณ์ตรงโน้นกัน
ไปไปไปต่อไปต่อ
ไปสัมภาษณ์เดี๋ยววันนี้มาดูมาดูกันว่าใครมาบ้าง
อ่าเดี๋ยว
มาดู มาดูกัน
อ่าอวยพรวันเกิดทีละคน
ให้อวยพรวันที่เกิดทีละคนนะโอเคโอเคอ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะอันนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะดังกว่าค่ะ สองอันเลยแล้วกันใช่ไหมถึงจะดังใช่ไหมคะโอเค
อวยพรวันเกิดเพชรสยามหน่อยดิ Happy birthday to
Happy birthday to you เคย
ไปตกไว้ไหนนี่
เคยอวยแต่เคยอวยแต่คนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอวยควายไม่รู้จะอวยยังไง ก็ขอให้เพชรสยามขายน้ำเชื้อได้เยอะๆ
อ่า อันนี้คือ เยอะๆใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ขอให้เขา โตแล้วก็เป็นควายที่ใหญ่
อืม
เปิดได้เลยนะคะเปิดได้เลยนะ
ให้ให้ให้คนได้ ได้
เปิดได้เลยนะคะเพลง
เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ ให้ ให้คนได้เห็น
เลย
อ๋อ
อืมว่า
พี่แคทเปิดได้เลยนะเพลง
ควายใหญ่ควายยักษ์
อ่าเป็นไง
พี่แคทเปิดเพลงได้นะ
ค่ะ
แล้วนี่ยังยังคิดจะเป็นเจ้าแม่แกรน
ในระดับ
ไม่ไงเปิด
ด์แชมป์อยู่อีกนานไหมเนี่ย
ก็สุดแท้แต่วาสนา
อันนี้ อันนี้คือเจ้าแม่แกรนด์แชมป์นะครับนี่ โอ้โห
แท้แต่วาสนา
กี่กี่ใบแล้วแกรนด์แชมป์
ทอแสงได้ถ้วยพระราชทาน เก้า ใบค่ะ แล้วก็
โอ้
หนึ่ง แกรนด์แชมป์ อ่า แกรนด์แชมป์ธรรมดา
อ๋อ
รวมกันก็เป็น สิบ
สิบ
ค่ะ ถ้วยพระ อ่า ถ้วยพระราชทานเก้า
เห็นเห็นเห็นว่า
แล้วก็ หนึ่ง
ทำทำที่วางถ้วยแกนไว้ยี่สิบห้าใบไหมอะ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังทำ
<laughs>
อ่า กำลัง เขาเรียกอะไร งดอาหาร
โอ้งดอาหาร
ลดลด ลดไม่ใช่งดลด
อ๋อลดอาหาร
ต้องไปดูโน่นไงไลฟ์ก่อนหน้านี้
ลดให้ ลดให้ เอ่อ ลดให้ ให้เขา
พร้อมที่จะ
ลดน้ำหนักลงนิด
อ๋อลด
ค่ะ
นิดนึงแล้วก็
น้ำหนัก
เอ่อ ให้เขาท้อง
อ๋อ
น่าจะในเร็ววันนี้น่าจะได้ยินข่าวดี
ใช่ไลฟ์ ไลฟ์ขอบคุณค่ะโอแฟน
อ่าข่าวดีท้อง
แต่จะเดินอีกไหม อันนั้นสุดแท้แต่วาสนา
แต่วาสนา
<laughs>
เอาเอา
ขอบคุณมากค่ะ
ไมตรี อวยพรวันเกิดเพชรสยามหน่อย
โอ้ Happy Happy Birthday เพชรสยามนะครับ เราให้ให้พี่แมนต่อเลยครับ
ครับขอให้เพชรสยามเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกของเกษตรกร อีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็ขอให้ เอ่อเจ้าของแล้วกันเนาะเสี่ยแคทนะครับประสบความสำเร็จนะครับขายน้ำเชื้อของเพชรสยามได้เยอะๆนะครับผลิตออกมาเพื่อเกษตรกรของเราอย่าขายแพงมากนักขายถูกๆบ้างจะได้เป็นทางเลือกให้เกษตรกรจริงๆ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปาก
เออ
ตอนนี้อ้าปากค้างกันหมดเลย
<laughs> ดังนั้นลดเพดานลงมา
ลืมตาก็คือน้ำตาไหลพราก
เอออ้าปากคืออ้าปากค้าง
อ้าปากค้าง
ไปยังไงต่ออ่าขอประสบความสำเร็จนะครับเป็นกำลังใจเพชรสยามใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
คนไหนอีกคนไหน
ครับผม
อยากไปคนไหนเดี๋ยวไป
เอกอินเตอร์
คนไหนอีก
ครับ ก็ขอให้เพชรสยามก็
เอานายห้อยหน่อยนายห้อยหน่อย
โตวันโตคืนทั้งใหญ่ทั้งยาว ก็ขอให้เจ้าของเพชรสยามมีความสุข ความเจริญครับผม
ครับ
ให้พี่อู๋ก่อน
วันนี้สามขวบนะครับเพชรสยาม เพชรสยามสามขวบก็กำลัง เข้าสู่ช่วง อายุนะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับก็ขอให้ เป็นพ่อพันธุ์ที่ มีคุณภาพนะครับในสายลุงเพชรก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่หล่อที่สุดในลูกลุงเพชรในในในยุคปัจจุบันครับผมเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับก็ ขอให้เพชรสยามนะครับค้ำคูณหนุนนำนะครับให้ ทั้งเสี่ยแคทแล้วก็ทีมงานนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
เจ้าของใช่ไหม
ให้น้องๆหน่อย
น้านงนะครับ
ครับผมอ๋อ
คนนี้เขาต้องด้นสดเลย
ครับตอนนี้เอา เออเงย Happy Birthday เพชรก็สยาม ควายงามของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แคทมีบารมีจึงได้ควายดีแล้วมาอยู่ได้ ก็มาอยู่ได้ ควายงามนั่นก็มากมี ควายงามมีหลายที่ภาคอีสานหรือก็มีอยู่มากมายแต่ถ้าควายดังโครงสร้างดีก็ต้องมาที่อุทัย เอชา เอชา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 หน่อยแม่ อาขอให้เพชรสยามอยู่เป็นคู่บารมีของผู้ใหญ่แคทของเรานะครับ อายุหกสิบกว่าปีเพิ่งมางานวันเกิดควายนี่แหละ ขอบคุณครับ
คนไหนคนไหน
พี่หน่อยนะพี่หน่อยหน่อย
พูดได้เลยนะคะพูดได้เลย
ก็เคยมาดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าเป็นควายที่มีโครงสร้างใหญ่ดีมาก ทั้งลึกทั้งยาวนะครับ แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นควายที่เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับตัวนี้ครับ นะครับ ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดครับ เรียกว่าเกินบรรยายจริงครับสำหรับควายตัวนี้ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาต่อไปต่อไปใครเลย
ได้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 
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ไปดู
อ่า ก็ดีใจกับพี่แคทนะคะ วันนี้เพชรสยามครบรอบเท่าไหร่พี่
สามปี
สามปีค่ะ อ่าขอให้พี่แคท น้ำเชื้อเท่าไหร่พี่ รอเท่าไหร่นะ สองพันขอให้พี่แคทลงมาห้าร้อยนะคะ <laughs> จะได้มีคนแบบว่าผสมแบบเยอะๆ โอ้พูดเล่นนะคะ ก็ดีใจค่ะวันนี้อยู่ฟาร์มเราก็มี แม่ควายที่ ท้องเพชรสยามนะคะ มี คิดว่าคาดว่าตัวเมียค่ะ ตัวเมีย อ่า เอาพอ ก็ขอให้อ่าเพชรสยาม อ่าสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่นว่าถือว่าพี่น้องนาน้องอ่า อ่า
ขอให้เพชรสยามมีเมียเยอะๆ
มีเมียเยอะๆนะคะ
ดกๆทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่าใช่ขายน้ำเชื้อดีๆนะคะ ให้ทะลุแบบว่าเท่าไหร่ดีตอนนะ
ฮะ
ทะลุเท่าไหร่
ไปดูด้วยนะ
ตอนนี้เขาได้เท่าไหร่แล้วล่ะขอดูบัญชีได้ไหมขอดูบัญชีพี่แคทได้ไหม
ไม่ได้เลย ก็ขอให้ ได้ทะลุแบบ
เกินแปดไม่น่าจะเกินเก้าเดือนอะ
เท่าไหร่ดีห้าหมื่นเนาะห้าหมื่นแล้วเรามาฉลองไหม
ห้าหมื่นคืออะไร
ห้าหมื่นโดสไงห้าหมื่นโดส
และตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่
ไม่รู้
สี่แล้วสี่หมื่นเก้าเก้า
บางครั้งเรา
อวยพรเพชรสยาม
ในอุทัยปีนั้นเพชรสยาม
อวยหน่อยใช่ไหมอวย
ครับ
เสียใจ เจ้าพ่อเมืองจันทร์
เออไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ผมชัยจันทบุรีนะครับ ความควายชัยชมพู
วัน
วันนี้ก็ ถือว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เหมือนที่ ท่านสจเปียกได้ได้กล่าวไว้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ ที่มีการมาอวยพรวันเกิดให้ควายวันนี้ก็ ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีนะครับในวงการควายที่ มีสีสันในรูปแบบนี้ แล้วก็สีสันในรูปแบบนี้ก็จะเป็นสีสันที่ดีกับวงการควายของประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ
ตามเลย
โครงสร้างเขาอยู่แล้วทำไมวันนี้จุดเด่นผมว่าเป็นเด่นเลย
เจ้าบ่ายป้ายแดง
ใจ
เจ้าบ่ายป้ายแดง
ตัวหลังดี
ป้ายแดง
ขาเล็บ
มือสองด้วยป่ะ
ขานี่แบบ
มือ
โค้งไม่มีโก่ง
มาหลายมือหน่อยนะคะยินดีด้วยนะคะได้ได้น้องยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว ได้น้องแล้วนะจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงหรือเปล่าจริงเหรอ
ได้แล้วครับมาไม่ได้ครับ
น้ำเชื้อเขาแรงเห็นไหมฟ้าประทาน
ได้ยัง ได้หรือยัง
ฮะ
เอาเอาหรือยังเนี่ย
จบแล้วจบแล้วไม่ต้องอวยแล้วจบแล้วอวยให้พี่บินเลยแล้วกันนะคะ
แน่นอนค่ะ รุ่งเพชร
ไม่จบไวไหมจบไวไหม
โอเคไหม
พ่อพันธุ์
ฮะ
จบไวไหมเนี่ย
ที่คนเลี้ยง
จบไว้
จบแล้ว
ควาย
ผมยังไม่ได้อวยพรเลย
อยากจะมีพัน
จบดิไม่ต้องแล้วมาอวยให้พี่บินแล้วกันได้น้องแล้วโอเคป่ะ
เก็บไว้ในครอบครอง แต่แม่พันธุ์ที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ฟ้าประทานบอกแล้วน้ำเชื้อเขาแรง
และแม่ปีใหม่
น่ากลัว
ซึ่งมีความสูง
วันนี้นะครับยินดีกับ
ใหญ่
ผู้ใหญ่แคทนะครับวันเกิดเพชรสยามนะครับ
ยาว ผิวพรรณดี จึงมีส่วนสำคัญในการส่งต่อให้กับเพชรสยาม
สามขวบนะครับ ก็ อวยพรให้ ทั้งคนทั้งควายทั้งครอบครัวนะครับของผู้ใหญ่แคทนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคน
ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับแม่พันธุ์นะ แม่ของเขา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือเขาอาจจะไม่เปิดกว้างมาก
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ
แต่คือแม่ของเขาเล็บดี
ยาวอ่ะพี่น่ะ
ผิวพรรณดี
โอ้ย
เหลี่ยมตัวดี
พอแล้ว
แล้วก็ happy birthday กับพี่บินด้วยเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
เหลี่ยมตัวดีตัวเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จ่ายกับลุงเพชรออกไป
ยินดีกับพี่บินด้วยนะคะที่น้ำเชื้อแรงมาก
ก็เลยของตัวนี้ผมว่ามัน ผมว่าเพชรสยามดูง่ายนะใครดูควายเป็นคือเอาหลังตรงๆไว้
เดี๋ยวเราวันว่างเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าสาว ป้ายแดงของพี่บินกันโอเคป่ะ
ความยาวไหล่หน้าไหล่ท้ายดี
อยากให้ใครอวยพรอีก ไปดูวันนี้เขาทำแบบว่า presentation คือแบบว่าดีมากหรือว่าติดตามพี่แคทได้ที่เอ่อ ควายงามเมืองพระชนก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 
ด้วยพันธุกรรมควายยักษ์ที่ถูกส่งต่อกันมานะคะ
เพจ ผู้ใหญ่แคทเมืองพระชนกนะคะหรือว่า
นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รองผู้กำกับอเนกตามสุภาพ
นั่นแหละ search ไปผู้ใหญ่แคทหรือไม่ก็เพชรสยามโอเคป่ะ
นักพัฒนาควายงามคนสำคัญของจังหวัดอุทัยธานี
แล้วอยากอยาก แล้วอย่าลืม อวยพรให้กับพี่แคทเมืองพระชนกของเราหน่อยนะคะ
เลือกที่จะใช้เพชรสยามเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
เออไม่ต้องอวยว่าให้เมียเยอะๆนะไม่เอาไม่เอาอันนี้ขอให้แบบ เออสุขภาพน้องควายแข็งแรง สุขภาพน้ำเชื้อแข็งแรงแล้วก็ทำให้เกษตรกรแบบมี
ตัวนี้เป็น
มีเออเขาเรียกว่าอะไร
ตัวนี้แม่ฝ้ายครับแม่ฝ้ายแม่ฝ้ายครับเป็นควายเผือกเหล่าเก่าของอุทัยธานี
ขอให้วงการ ให้วงการนี้คือเพคืองี้ต้องต้องกล่าวย้อนคือเพชรสยามมัน
เป็นควายดั้งเดิมของบ้านครับบ้านอยู่หมู่เก้า
หน้าตาเขาดีหน้าตาเขา
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อเป็นแม่ของ
เป็นควายที่ใช่สำหรับ
ควาย ควายเผือกดังซึ่ง
สำหรับวงในในอ่ะโอเคปะแต่ว่าความความใหญ่ความของของ
น่าจะมีคนรู้จักทั่วประเทศคือแก้วฟ้า แก้วฟ้าตัวนี้จะเป็นตำนานว่าเป็นควายเผือกที่สูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ของรูปร่างหน้าตาอันนั้น หน้าตาคือเขาหล่อแต่ว่ารูปร่างคือ
นะครับ ตอนนี้ก็
เขาอาจจะไม่เท่า
ถือว่าเป็นแม่ควาย
อันนี้ความเห็นของเราหรือเปล่า
ของควายรุ่นใหญ่ที่สุดควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นตำนานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเป็นความนี่คือความเห็นของนานานะคนเดียวนะ
ครับ แล้วก็แม่ฝ้ายก็จะเป็นแม่ของเจ้ามาคะ
คือเราบางตัวควายบางตัวอาจจะใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่าเพชรสยามเนี่ยเขาหล่อเข้าใจป่ะ
เจ้ามาคะของนิลสุวรรณ นะครับ อันนี้ก็
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเออเรามีแม่ควายที่แบบมันใหญ่ๆหรือว่าตัวไหนที่ให้แบบดีๆอ่ะ
ก็ เป็นควายเด็กที่มีอนาคตตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ จะได้แชมป์ได้แก่แชมป์
ตัวไหนที่ให้ลูกดีๆลูกใหญ่ๆเนี่ย
แม่ฝ้ายนี่แหละที่พี่อเนกเลือกที่จะ
มาผสมกับเพชรสยามก็โอเคนะได้หน้าตาออกมาแล้วมันจะแบบ
ผสมกับเพชรสยามเอาไว้
ใช่ครับเพราะว่า
หน้าตาดีด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยยิ่งแบบ
เราเห็นการถ่ายทอดพันธุกรรมของแม่ฝ้ายด้วย
ยิ่งเกิดและทำให้กับวงการเกษตรกรยิ่งแบบ
ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าสิ่งดีๆในตัวเพชรสยามเราอยากจะมาแก้ในส่วนที่ยัง
โอ้วันนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเดี๋ยวอ่านทีหลังเพราะว่า ไม่ค่อยมีอารมณ์พูดเท่าไหร่วันนี้ไม่ไม่ค่อยมีไม่ไม่ไม่มีแรงนะคะเราก็เลยไม่มีแรงเดินเท่าไหร่
คิดว่าเราอยากได้จาก นะครับ ก็ คิดว่าถ้า ลูกออกมาก็ น่าจะเป็นไปตามจินตนาการ
มา โอเคงั้นเดี๋ยวต้องลากันแล้วเพราะว่า แบตหมดแล้วเนาะใช่ปะโอเคนะขอบคุณนะคะทุกท่านและนี่คือบรรยากาศของเอ่อในงาน
ผมเป็นนักพัฒนาพันธุ์ควาย
Happy Birthday เพชรสยาม
ผมเอาตัวไว้ก่อน หลักเลยนะหลักที่ผ่านมาคือเอาตัวไว้ก่อน
ควายงามเมืองพระชนกเสี่ยแคทขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับงานวันนี้ด้วยค่ะบ๊ายบาย
คือพ่อพันธุ์มีเยอะมาก ในประเทศไทย แต่ถ้าเกิดผมก็จะเก็บรายละเอียดว่าตัวไหนให้ให้ลูกนิ่ม ให้ลูกนิ่มที่หมายความว่า